สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอสออนไลน์กับ เว็บ PlayOK นะครับเว็บ PlayOK เนาะ ก็หลายๆท่านก็น่าจะคุ้นเคยกับวิดีโอชุดทรงนี้แล้วนะครับผมก็นำเสนออยู่บ่อยครั้งนะครับ ว่าเว็บ PlayOK ถ้าใครอยากเล่นก็ พิมพ์คำว่าหมากฮอส PlayOK ที่ Google ได้เลยนะครับก็เข้าเล่นได้เลยนะครับ มาครับ หมากฮอส PlayOK เป็นมาตรฐานทรงเต็มรูปกับสามเฮ้ยไม่ใช่สามเหลี่ยมนี่หว่า <laughs> เป็นสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ เป็นสามเหลี่ยมใหญ่เลยขึ้นไป นานๆทีจะเจอทรงนี้นะครับไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ ที่มายังไงเจ้านี้เนี่ย เจ้านี้มายังไง สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ จะมาตัดหางเราด้วยงั้นเราเดิน ให้กินไปเลย ไปนี่ครับผมขึ้นไป แทรกกิน ถ้าขยับมานิดนึงต่อ3เลยนะ <laughs> ท่านผู้ชมคงเห็นเนาะถ้าเขาเดินหนีมาเราต่อ3ได้นะครับ จังหวะที่เราแทรกกินอยู่นี่แหละ นั่นแหละครับ ซัดเลยครับงานนี้ซัดเลย นี่แหละครับปังปังปังเข้าไปนะครับทีนี้ เดินหนีมานี่เราก็ไปเข้าฮอตเฉยๆเลย ก็ลงไปครับลงไป มานี่ มานี่ก็ ไปเข้าฮอตดีกว่า ลงมา เข้าฮอตไป เอาอยู่ไหมเนี่ย มันเหมือนจะเอาไม่อยู่ ไล่ก่อน ไล่ให้เข้าฮอต หนีนะครับคู่แข่งหนีแล้ว ลงไปทีนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ <coughs> เขาเข้าฮอตไม่ได้ ขึ้นไป นี่นะครับขังไว้เฉยๆนี่นะครับไม่ให้เข้าฮอตได้ ก็แค่นี้ครับชนะแล้ว กระดานที่สองเขาเดินก่อน ขึ้นมาฝั่งนู้นนะครับ สูงขวาสูงขวาขึ้นไป นางพญา ขึ้นมาตรงนี้ แทรกไป ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ เป็นมา2 วันแล้วหวัดลงคอนะครับ บรรยายไปก็เสียงแห้งไป ไปครับ ขึ้นมานี่ ตั้งยิงตั้งเตรียมยิง ขึ้นมา ขึ้นมา ไปครับ ไปครับผม <coughs> เสียงแหบเสียงแห้ง ขึ้นไป เหวี่ยงก่อนดีกว่าเหวี่ยงเกาะไว้นะครับ ไม่ให้เขาดิ้นได้ เกาะไว้ก่อน โยนให้กิน เสร็จแล้วก็โยนให้กิน เสร็จแล้วก็กิน กินไป ทางนี้เพราะว่าทางนู้นโดนต่อนะครับ กินไปทางนี้ ขึ้นมา ดักหน้าอยู่แถวนี้ก่อน ขึ้นมา <coughs> ถ้าเราจะต่อให้กินฟรีๆตัวหนึ่งแล้วเราก็เดินมากักตรงกลางน่าจะได้นะครับ เนี่ยครับ ที่แน่ๆต้องได้กิน1ตัวแหละ อ้าวมีทางให้เลือก ซับตัวนี้ก่อนครับผม ขึ้นมานี่ ลงมานี่ก่อน พอเขาขึ้นมานี่เราก็ไป คู่แข่งยอมแพ้แล้วครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเกมนี้ ขึ้นมาทางเดิม เหมือนจะเป็น5แต้ม ขึ้นมาเป็น5แต้มชัวร์ผมว่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ สามเรียงอ๋อเป็นทรงเดิมนะครับที่แกเดินตาแรกนั่นแหละ นั่น <coughs> แหละครับทรงสามเหลี่ยมใหญ่อีกแล้ว <laughs> แกยังคาใจอยู่ว่ามันแพ้ยังไง ทรงสามเหลี่ยมใหญ่มาตั้งต่อ ขึ้นไป ต่อขึ้นมาไหม แกยังคาใจอยู่ว่าแพ้เพราะอะไร ขึ้นมาตัวนี้ หลบขึ้นไป ถ้าเขาฉลับเข้ามาเราก็ต่อ2ได้นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ มานี่ ยังคาใจอยู่ยังคาใจอยู่ ต่อขึ้นไป มานี่ครับ แทรกกินเข้ามาแทรกกินเข้ามาเราก็ สวนตัวนี้นะครับสวนด้วยตัวนี้ เขากินเราก็แทรกกลาง แทรกกลางพอเขากินมาเรากิน2ก่อนนะครับเรากิน2ไปทางนู้นก่อน เพราะว่าตัวหนึ่งก็แช่เย็นอยู่แล้วยังไงก็ได้กินนะครับ ก็กินไป3ต่อ4นะครับ เรา4ตัว ลงไป ขึ้นมานี่ ถอยมานี่ก่อน แน่ดักหน้าเราเสียด้วย ไล่กิน หนีนะครับ ไล่กินอีกทีหนึ่ง ได้กินฟรีแล้วหนึ่งตัว ไล่กินคืนเรา ไปนี่ ไปนี่ เอาละครับคู่แข่งยอมแพ้ไป <coughs> เขาเดินก่อนบ้างยังทรงเดิมนะครับแกยังเดินเหมือนเดิมเลยครับตอนนี้ เหมือนกับว่าแกซ้อมมายังไงฉันก็จะเล่นอย่างนั้นแหละครับตอนนี้ แน่นอนเลย ขึ้นไป ต่อไปครับทีนี้ ขึ้นมา ก็ขึ้นไปเตรียมตั้งต่อ ขึ้นมานี่ ไปนี่เหมือนเดิมนะครับเดินเหมือนเดิม ขึ้นมานี่ ฉีกออกไป ไปนี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมาตั้งเป็นสามเหลี่ยมเตรียมยิงสองต่อขึ้นไป มาครับผมไปแล้ว เราก็จะสวนเหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับสวนเหมือนเดิมอย่างนี้แหละครับเนี่ย <laughs> สวนอย่างนี้เลย มานี่ครับเราก็กินไปก่อน กินไปทางนู้นก่อนครับผม เอาละครับ ขึ้นไป ไล่กินฟรีหนึ่งตัว <coughs> แต้มแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเดินก่อน อ้าวเปลี่ยนทางการเดินแล้วครับจะตัดหน้าแล้ว ไม่ใช่เว้ย ก็ไม่ใช่ตัดหน้าอยู่ดี ตัดข้างนะครับ ขึ้นไป มานี่ เตรียมขึ้นไปนี่ เตรียมขึ้นไปนี่นะครับ ขึ้นมาก็ขึ้นไป ขึ้นมานี่ แทรกกิน แทรกกินไปก่อน มานี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นมาครับ ไป ไปนี่ กินไปทางนี้ ขึ้นมา ต่อขึ้นไปนะครับ ต่อขึ้นไปเลย กินไปกักไว้ ทีนี้เราเตรียมทิ้งร่มนะครับ คอยดู สักสองจังหวะน่าจะเห็น มาแล้วครับ เตรียมทิ้งร่มแล้ว ไม่อยากเสี่ยงเว้ย ถ้าเขาจังก้าขึ้นมา งั้นแทรกก่อนดีกว่า ไม่ทิ้งหรอกครับ กลัวเขารู้ <coughs> ไม่ได้กลัวอะไรนะ กลัวเขารู้ทันนะครับ <laughs> อุดนะครับ ขึ้นมา ไปนี่ ขึ้นมา ลงไป มาแล้ว ลงไป มาแล้ว ลงไป ให้กินฟรีหนึ่งตัว จัดไป เรียบร้อยครับ คู่แข่งยอมแพ้ คู่แข่งเดินก่อนบ้าง ขึ้นมา ไปครับผม ยังคาใจอยู่ไป ยังคาใจไป เป็น สามเหลี่ยมเดินก่อนไหม ปุ่มหลัง อ้าวเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นตัว <laughs> สามเหลี่ยมใหญ่เหมือนเดิม ขึ้นมา ไปครับ ไปครับผม จังก้าขึ้นไป ขึ้นมาทางนู้นเตรียมตั้ง ต่อ แล้วเราก็ร่มดีไหมปึ๊บ แทรกกินไปเลยเนาะ แทรกกินเฉยๆกินสอง เพื่อให้เขาอุดนะครับ เพราะเขาเดินหนีไม่ได้เดินหนีจะโดนแทรกยาวนะครับก็ต้องอุดนะครับเนี่ยครับ ต้องอุด พออุดปุ๊บเราก็ทิ้งนี่เลยนะครับเนี่ย ทิ้งนี่ก็เดินนี่ เสร็จแล้วก็ไปนี่นะครับทิ้งสวยๆนี่นะครับกิน3ต่อสวยๆเลยครับงานนี้1 2 3ขึ้นมานี่ จับกิน2มานี่ก็ <coughs> โยนให้กิน จับนี่ ไป ไปนี่ มาไหนแพ้หมดนะครับมาไหนก็แพ้ เรียบร้อยครับ ขึ้นไป ตัดหน้าไหมคอยดูว่าแกจะตัดหน้าหรือตัดข้างตอนนี้ มาแล้ว ขึ้นไป เป็นโจร มา ขึ้นมา มานี่ ปิดทางโจรเลยครับงานนี้ ปิดทางโจร ขึ้นไป ปิดทางโจร5แต้มนะครับ ถ้าคิดจะเป็นโจรต้องเดินให้เร็วๆ ต้องเข้ามุมให้เร็วๆนะครับ อย่าชักช้า ต่อให้กินเป็น1ตัว ต่อให้กินอีก2ตัว กินไปกินไป ขึ้นมานี่ก็กินฟรีอีก1ตัว มานี่ก็กินฟรี1ตัว เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คู่แข่งน่าจะยอม เขี่ยให้กินแล้วก็ฆ่าฮอต เขี่ยให้กินแล้วก็ฆ่าฮอต เสร็จแล้วก็จบนะครับ ดักหน้าเลย ฆ่าฮอตไปแล้วเราก็เดินไปดักไว้ จบข่าวเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ